สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ช่องน้าโปเต้ NPT นะคะ วันนี้รายการเข้าวัดทำบุญของเราจะพามา วัดแสนสุขวิสุทธิวรารามนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เป็นเจดีย์ เกตุแก้วจุฬามณีนะคะ ของวัดแสนสุขนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบางแสนนะคะ จะมีพญานาคล้อมรอบสี่ทิศของมหาเจดีย์เกตุแก้วจุฬามณีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นทางเข้านะคะ ทางแรกของเราที่มีพญานาค จุดแรกจะเป็นสีเขียวมรกตนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีทั้งสี่ทิศแต่ละทิศจะไม่ องค์พญานาคจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ทางนี้กันดีกว่า เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบมหาเจดีย์เกตุแก้วจุฬามณีกันนะคะ ว่า รอบสไลด์รอบโบสถ์อะรอบมหาเจดีย์จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูความงามของมหาเจดีย์กันดีกว่า พอเราดูรอบๆมหาเจดีย์เสร็จแล้วเราค่อยเข้าไปข้างใน ยามเย็นอย่างนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็เย็นๆเรามาเดินชมวัดกันนะคะ เดินชมบรรยากาศชิลๆเย็นสบายค่ะ อากาศไม่ร้อนด้วยค่ะ นี่นะคะเป็นปลานะคะ ปลาจะอยู่ตามจุดต่างๆที่แบบว่าตรงทางเข้านะคะ มีคนเอาตังค์ใส่ด้วยค่ะปลามา นะคะ มีตังค์ด้วยค่ะ เหรียญ5เหรียญบาท ตรงนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็ล้อมมหาเจดีย์นะคะ จะมีดอกบัวสีชมพูนะคะ รอบมหาเจดีย์เลยนะคะ ล้อมรอบหมดเลยค่ะ เยอะมากค่ะ รอบมหาเจดีย์เลยค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะจะเป็นทางเข้านะคะ ทางที่สองนะคะ เป็นพญานาคสีเหลืองทองค่ะ จะเป็นจุดเมื่อกี้เราสีเขียวมรกตนะคะ จุดแรกอันนี้จุดที่สองจะเป็นสีเหลืองทองค่ะพญานาค นี่เป็นทางเข้าจุดที่สองของเราค่ะ นะคะ ข้างในจะเป็นมหาเจดีย์นะคะ สวยมากค่ะ ข้างบนสูงมากแล้วก็สีขาวทอง ตัดกันสีตัดกันสวยมากค่ะ สีทองอร่าม เดี๋ยวเราจะไปดูทางเข้าจุดที่3กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ฝั่งโน้นนะคะ ด้านข้างจะมีสระน้ำ แต่ว่าไม่มีปลานะคะ สงสัยเขากลัวแบบว่าเราเอาอาหารมาให้ปลาแล้วแบบน้ำมันจะเน่าไงค่ะ ก็เลยไม่มี จะมีสระน้ำ รอบมหาเจดีย์เลยค่ะ แต่ว่าไม่มีปลานะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะเน่าเสีย เขาก็เลยไม่ให้ อาหารปลาก็เลยไม่เอาปลามาปล่อย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเดินมาถึงประตูทางเข้าที่3แล้วค่ะนะคะ จะเป็นพญานาคสีนิลนะคะ ประจำที่จุด ประตูนี้นะคะนะคะ เป็นองค์สีนิลทั้งองค์เลยนะคะ สองฝั่งเลยค่ะ สองฝั่งทางเข้านะคะ สองฝั่งทางเข้าจะเป็นสีนิลทั้งสององค์ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาถึงประตูสุดท้ายนะคะ ประตูนี้จะเป็นพญานาคสีรุ้งนะคะ ก็ทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็จะมีประตูนี้จะมี พระราหู นะคะ ด้านหลัง จะมีอยู่ประตูเดียวนะคะ อันนี้พระราหูจะมีอยู่ที่ประตูเดียวเลย แล้วข้างหลังนะคะ เขากำลัง สร้างลิฟต์เพื่อขึ้นไปข้างบน นั่นนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ที่เป็นโค้งๆอยู่นะคะเขาจะทำลิฟต์นะคะ เพื่อที่แบบว่าคนจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดไปเหนื่อยๆบางทีแบบว่าผู้สูงอายุคนอายุมากๆเขาอยากขึ้นไปกราบสักการะข้างบนก็จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ จะได้มีลิฟต์ขึ้นไปนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ ไปค่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในมหาเจดีย์กันดีกว่าค่ะ ใส่รองเท้าก่อน มันต้องเข้าประตูนู้น เราเข้าไปในมหาเจดีย์กันดีกว่า ไปข้างในกัน มีโซ่กั้นตรงทางเข้าด้วยนะคะ ประตูทางเข้าเพื่อไม่ให้นกเข้ามาข้างในโบสถ์นะคะ ในมหาเจดีย์นะคะ แล้วเราไปกราบไหว้ข้างหน้ากันดีกว่า ข้างในนะคะ เขาวาดภาพสวยมากนะคะ ข้างในมหาเจดีย์แบบว่าเขาตกแต่ง สวยมากค่ะ มีโคมไฟมีวาดภาพด้วยนะคะ อันนี้เสาก็มีลวดลายลายไทยอยู่นะคะ ตรงนู้นจะเป็นคลองนะคะ อันนี้จะเป็นตู้ไปรษณีย์วันเกิดอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นพระองค์ใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าองค์พระประธานนะคะ พระองค์ใหญ่ ในมหาเจดีย์เกตุแก้วจุฬามณีนะคะ จะมีเหมือนกับเป็นลูกแก้วด้วยค่ะที่หน้าองค์พระประธานนะคะ เราไปกราบกัน มากราบพระกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาเหรียญหยอดเข้าไป ตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่เขาทำบุญกันที่เขาหยอดไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีทั้งเหรียญทั้งแบงค์เลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่เหรียญเลย สาธุ ขอให้คลิปดังๆปังๆ ก็ดูเยอะๆ เนี่ยค่ะเราทำบุญกัน หน้าองค์พระประธานเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หน้าองค์พระประธานเลย ที่เขาทำบุญกัน เราจะมาตีฆ้องให้ดังชื่อเสียงก้องกังวานนะคะ โอ้เย็นเย็น <laughs> สงสัยเราตีแรงไปนิดนึง อันนี้เราออกมานอกมหาเจดีย์แล้วนะคะ ประตูนะคะจะเป็นแกะสลักไม้นะ เป็นไม้ ทั้งบาน บรรยากาศร่มรื่นมาก บรรยากาศเย็นสบายมากนะคะ ร่มรื่นมาก แล้วที่บริเวณวัดอะมีที่เยอะมาก กว้างขวางมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่บริเวณวัดหมดเลย กว้างขวางมากเลย เดี๋ยวเราไป ตรงนี้กัน ตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นท้าวสมุทรเทวาและท้าวสมุทรเทวีนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีพญานาคสองฝั่งนะคะ องค์พญานาคเก้าเศียรสองฝั่งเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลัง องค์ท่าน ท้าวสมุทรเทวากับเทวีจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็องค์พญานาคสีทองจะตัดกัน ข้างในค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันก่อน ตรงด้านหน้าจะมีไก่เยอะมากค่ะ ท่านน่าจะชอบไก่มั้ง เอาข้างหน้านะคะไก่เยอะ อุ้ย มาตาย ไก่ยาวไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะปลาเยอะมากนะคะตรงนี้ จุดตรงข้าง องค์ท้าวสมุทรเทวาและองค์ท้าวสมุทรเทวีนะคะ โอ้ปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคน ปลาดุกตัวเริ่มเลยค่ะ มีเป็ดด้วย2ตัว อันนั้นเต่าจริงไหมนั่น อยู่กลางน้ำค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับการพาชมวัดแสนสุขวิสุทธิวรารามของเรานะคะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นมหาเจดีย์เกตุแก้วจุฬามณีนะคะ เราก็พาชมความงามในมหาเจดีย์หมดแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้าเราจะพาไปวัดไหน กับรายการเข้าวัดทำบุญของเรานะคะ ใครอยาก ไปชมวัดไหนก็คอมเมนต์มาได้ เราจะพาไปถ้ามันไม่ไกลมาก <laughs> เราไปได้เราก็จะพาไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าดูว่าเราจะพาไปวัดไหน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> ส่วนด้านหลังของเรานะคะ จะเป็นเจดีย์มหาเจดีย์เกตุแก้วมณี เกตุแก้วจุฬามณีนะคะ ช่วงยามเย็นอย่างนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าองค์พระประธานนะคะ เอาใหม่
สามยังหนึ่งสองอยู่เลยสามก่อนสิ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับการพาชมวัดแสนสุขสุทธิวรารามนะคะ เอาใหม่วิสุทธิ